ทีนี้เนี่ยเออวันนี้เนี่ยไฮไลท์ของเราเนี่ยหรือแม้แต่ว่าเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นใหญ่นะครับที่แบบว่าผมก็คือพาดหัวไว้ในตัวมาเป็นเรียกว่าชื่อไลฟ์แล้วก็ตัวปกไลฟ์ก็เราจะมาพูดถึงตัวมา streaming service ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าแบบประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันเป็นประเด็นดราม่าที่ก็กึ่งๆไร้สาระแต่ว่าจริงๆผมอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันในเชิงที่มันแบบค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของระบบสตรีมมิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในตะวันตกแล้วกันนะฮะประมาณว่าคือเราจะเข้าใจว่าแบบเวลาหลายคนดูสตรีมมิ่งอ่ะหรือว่าดูตัวออกมาเป็น live streamer อะไรอย่างเงี้ยก็ดูผ่านทาง Twitch หรืออะไรอย่างงี้ถูกปะแต่ว่าตอนนี้ด้วยแบบเป็นกระแสของ Twitch ที่ก็ถือว่าแบบไม่ได้ดีนะครับเพราะว่ากระแส Twitch ก็คือเป็นลักษณะที่ก็เว็บไซต์มีปัญหาที่เยอะนะครับผมมี policy ต่างๆนานาที่ก็ทำให้ตัวออกมาเป็นผู้ชมไม่มีความสุขสตรีมเมอร์ไม่มีความสุข live stream ได้อย่างจำกัดอิสรภาพอะไรที่แบบว่าก็คือโดนจำกัดมากขึ้นเจฟเบซอสที่คุมตัวมาอเมซอนก็ดูแลตัว Twitch ไม่ได้เรื่องเลยทำให้มันมีการกำเนิดใหม่ของตัวออกมาเป็นสตรีมมิ่งนะครับที่แบบว่าก็คือมาเป็นตัวเลือกนะครับอารมณ์มันเหมือนกับตัวออกมาเป็น Facebook กับ Twitter ถ้ามันปัญญาอ่อนเยอะๆคนก็จะหนีไปเล่นตัว TikTok กันอย่างนี้ถูกไหมล่ะครับแต่ทีเนี้ยเรื่องราวของ Kick เนี่ยมันมีประเด็นหลายอย่างที่ถ้าเป็นในความเห็นผมอ่ะคุณอาจจะมองว่าไอ้ประเด็นที่เกิดขึ้นกับ Kick เนี่ยกับสตรีมมิ่งตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันมีประเด็นเรื่องของการที่ว่ามันมีสตรีมเมอร์หลายคนที่ชอบมากวนส้นตีนนะครับผมแล้วก็รวมถึงมา stream เพื่อหาแสงในตัวมาเป็นภูมิภาคนี้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับผมชอบมามีเรื่องชอบมาพยายามที่จะทำให้แบบว่ามันสร้างเรื่องสร้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะมากวนคนในประเทศมาไลฟ์แบบ ไอ อาร์ แอล กับคนในท้องถิ่นแล้วทีนี้ก็คือประมาณว่าชอบมาก่อกวนชอบมาสร้างแบบเป็นแบบภาระชอบมาสร้างแบบเป็นแบบความเดือดร้อนให้กับตัวออกมาเป็นคนในท้องถิ่นอย่างนี้ถูกปะล่ะครับผมนะแล้วมันเป็นเทรนด์ที่ตอนนี้ก็คือถือว่าค่อนข้างที่จะ toxic อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับเทรนด์ที่ toxic มากกับตัวของเทรนด์ของสตรีมเมอร์ใน Kick ที่ก็คือว่าจะมาเที่ยวในบริเวณของตัวออกมาเป็นเนี่ยครับในตัวออกมาเป็นประเทศในในโซนเอเชียใช่ไหมที่เป็นสตรีมเมอร์ชาวตะวันตกนะครับผมไม่ว่าจะไปเที่ยวในทางตัวมาเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นหรือแม้แต่เนี่ยนะครับที่แบบว่าช่วงนี้ก็คือใจนี่เยอะก็คือในไทยนะครับผมนะก็จะชอบมาก่อกวนในไทยกันเยอะมากเลยมากและทีนี้ก็คือกลายเป็นว่าก็นั่นแหละนะครับผมนะสร้างเรื่องสร้างราวสร้างประเด็นความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นภายในแบบตัวมาเป็นท้องที่ตรงนี้ภายในบริเวณตรงนี้เลยกลายเป็นว่าสายสุดก็คือนั่นแหละนะครับผมนะผมว่ามันเป็นเทรนด์ที่มันไม่ดีเลยนะครับบอกไว้ก่อนมันเป็นเทรนด์ที่แบบว่าสตรีมเมอร์ใน Kick หลายคนอะทำตรงนี้กันเยอะมากเลยมากหลายคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันใหญ่เนาะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าแบบโหคือแบบทำไมมันถึงสร้างวัฒนธรรมการสตรีมมิ่งที่แบบว่ามันดู toxic แบบนี้ถูกปะสำหรับผมแล้วอะผมพูดตรงๆว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่จริงยอมรับแต่ว่ามันมีเรื่องที่ใหญ่กว่า <laughs> มันมีเรื่องที่มันเป็นประเด็นที่แบบว่ามันแบบค่อนข้างที่จะน่ากังวลมากกว่าเรื่องของการที่แบบว่าสตรีมมิ่งแล้วเป็นในลักษณะที่ก็คือว่าเอ่อมาก่อกวนมาอะไรแบบนี้นะครับผมมีอิสรภาพมากนะครับมีสตรีมเมอร์รายใหญ่หลายๆคนที่ก็อยากจะย้ายมาอยู่ใน Kick ใช่ไหมครับอย่างเช่นตัวมาเป็น เอ็กซ์ คิว ซี ที่แบบว่าก็เป็นสตรีมเมอร์ที่ใหญ่ที่สุดในตัวของ Twitch ถูกไหมครับก็คือจะย้ายมาที่ Kick หรืออย่างนี้ถูกปะทีนี้ประเด็นมันคืออะไรครับผมประเด็นมันคือว่าแบบแน่นอนครับมีสตรีมเมอร์หลายคนที่เป็นสตรีมเมอร์รายใหญ่ที่ย้ายมาอยู่ที่ Kick แล้วก็มีคนว่ากันว่าตัวของ Kick เนี่ยก็คือว่าเป็นเว็บสตรีมมิ่งที่ก็คือว่าแบบค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จักในเชิงที่ว่าแบบเออมีความอิสรภาพมากของสตรีมเมอร์แล้วไม่ได้จำกัดในเรื่องราวของตัวของมันเป็นประเทศที่สามารถแบบรับชมได้อะไรได้เนาะประเทศไทยก็สามารถดูได้ก็สามารถติดตามได้เหมือนกับ Twitch ทั่วไปเลยเนี่ยแหละครับแล้วผมก็เข้าใจว่าเริ่มมีตัวมาเป็นสตรีมเมอร์ชาวไทยหลายๆคนเนี่ยที่ก็ย้ายไปอยู่ใน Kick หรืออะไรกันมากขึ้นพอมีหลายคนที่ก็คือว่าเริ่มย้ายไปใน Kick มากขึ้นอย่างไงปุ๊บเนี่ยอิสรภาพที่สูงขึ้นตัวมาเป็นสตรีมเมอร์รายใหญ่ที่ก็แบบเรียกว่าเริ่มย้ายไปในทางตัวของมาเป็นเรียกว่าไงดีนะทางทาง Kick ใช่ไหมครับผมหรืออะไรต่างๆนานาก็เลยกลายเป็นจุดจุดหนึ่งในการที่คนก็ให้ความสนใจกับตัวของ Kick แล้วให้ความนิยมกันมากขึ้นในฐานะที่ว่าอย่างในที่สุดก็คือว่าตัวของแบบเป็นแบบ Kick เนี่ยก็คือว่าแบบเป็นเว็บไซต์ที่ก็มีการเติบโตที่ถือว่าค่อนข้างจะรวดเร็วมากในฐานะของเว็บสตรีมมิ่งนะครับผมมันก็เหมือนกับอารมณ์แบบบ้านเราก็เป็น Bilibili ใช่ไหมเป็น Bilibili เป็น TikTok อะครับที่แบบว่าตอนแรกเนี่ยอ่ะอย่างอย่างเวลาเราพูดถึงตัวออกมาเป็นในระบบของแบบเป็นเรียกว่าสตรีมมิ่งอย่างเงี้ยในการดูตัวแบบเป็นอนิเมะถูกลิขสิทธิ์ใช่ปะเวลาเราพูดถึงอนิเมะถูกลิขสิทธิ์เนี่ยเราก็จะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคือมันก็มีเว็บของบ้านเราที่มันก็สามารถดูได้แบบทั่วไปอย่างงี้ถูกปะล่ะฮะเป็นตัวของแบบเป็นในทาง YouTube ก็จะมีตัวของ Muse มีตัวของแบบเป็นจะเรียกไงนะเอ่อไอชียี่นะครับผมมีตัวออกมาเป็น Pop Thailand มีตัวออกมาเป็นอะไรนะเออหลายๆที่ใช่ไหมที่ก็เป็นสตรีมมิ่งบ้านเราอะแต่ทีเนี้ยพอเรามีตัวออกมาเป็นการคืบคลานเข้ามาของตัว Bilibili เนี่ยทุกคนก็น่าจะได้เห็นเอฟเฟกต์อยู่เนาะว่าแบบว่า Bilibili ก็คือว่าแทบจะกลืนตัวออกมาเป็นแบบเรียกว่าแบบการให้บริการในด้านของการดูอนิเมะถูกลิขสิทธิ์หมดเลยหรือแม้แต่โซเชียลมีเดียก็ได้โซเชียลมีเดียก็คือว่าช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยก็คือเราก็ติดตามกันแล้วก็ใช้ตัวของแบบเป็น YouTube ตัวของแบบ Twitter Facebook สามตัวนี้เป็นหลักถูกป่ะแต่ว่าพอมีการเข้ามาของตัว TikTok ปุ๊บเนี่ยก็เลยทำให้ตัวแบบมันมีตัวเลือกในการที่จะสามารถเล่นกันได้มากขึ้นมันมีตัวเลือกในการที่แบบว่าจะเรียกว่าไงดีนะครับเหมือนกับประมาณว่าแบบเออสามารถใช้ในการที่แบบว่าจะติดตามรับชมหรือยังไงใช่ไหมล่ะทีนี้ปัญหามันคืออะไรก็ถ้าเราเทียบกับกรณีของ Bilibili Kick ก็คล้ายๆกัน ถ้าเกิดว่าใครที่แบบติดตาม Kick อยู่เนี่ยก็จะพอเข้าใจนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ตามเนี่ยผมพูดเปรียบเทียบประมาณนี้ก็ถ้า get ก็ดีไปแต่ถ้าไม่ get ก็คือว่าก็อาจจะนี่นะฮะคือมันจะเริ่มคล้ายๆกับกรณีของตัวของแบบเป็นแบบ Bilibili คือว่าใช่ครับมันอิสระเกินไปและในความอิสระตรงนี้มันอิสระถึงขั้นไหนครับมันอิสระถึงขั้นที่ตัวแบบเป็นเว็บไซต์ Kick เนี่ยมีแบบเป็นการสตรีมมิ่งที่สามารถมีเซ็กกันได้ที่สามารถดูตัวอนิเมะเต็มตอนแบบเรียกว่าออก stream แล้วไม่โดนแบบสั่งปิดไลฟ์กลางทาง Twitch ดูอนิเมะผ่าน stream ไม่ได้นะครับที่แบบว่าเปิดดูทั้งตอนเลยอะคือเห็นภาพไปด้วยแล้วก็นี่ด้วยฮะ Twitch ทำไม่ได้จะโดน ดี เอ็ม ซี เอ ก็คือโดนเรื่องลิขสิทธิ์แต่ Kick ทำได้และตัวของแบบเป็น Kick ก็อันนี้หนักสุดเลยครับผมนะก็คือว่า Kick สามารถ live stream เล่นการพนันได้ ก็คือถ้าเกิดคุณเห็นอยู่นะตรงนี้เนี่ย มันจะมี just chatting ใช่ไหมครับ ที่แบบว่าก็คือเป็นไลฟ์พูดคุยทั่วไปอันดับที่ หนึ่ง แล้วก็แท็กนี้ครับ slot and casino นะครับผมนะอันดับที่ สอง แล้วก็เห็นไหมมีแท็กนี้ด้วย มีแท็ก pool hot tub and bikinis นะครับ ก็คือว่าเป็นแบบนี้แหละ คือเป็นคอนเทนต์แบบล่อแหลมมาเป็นคอนเทนต์แบบเรียกว่ากึ่งกึ่งโป๊เปลือยเลยก็ว่าได้ใช่ไหมล่ะครับผมนะฉะนั้นแล้วก็เลยกลายเป็นว่านั่นแหละครับผมนะเนี่ย slot and casino คือเล่นแบบเป็น slot machine คือเล่นเว็บพนันออกไลฟ์อะครับ แล้วว่ากันว่าเว็บไซต์ Kick เนี่ยมีดีลที่เกี่ยวข้องกับตัวของมาเป็นแบบเรียกว่าเว็บพนันที่แบบผิดกฎหมายบางเว็บด้วยนะครับผม รวมถึงตัวมาเป็นเจ้าสัวในตัวของแบบในส่วนของทางตะวันออกกลาง ที่เป็นตัวมาเป็นเจ้าสัวค้าน้ำมัน หรือแม้แต่ว่าเป็นตัวมาเป็นผู้ให้บริการเจ้าสัวที่ก็เกี่ยวข้องกับตัวของแบบเรียกว่าเว็บการพนันเหล่านี้นะครับผมคือเป็นการพนันแบบ literally จริงๆเลยนะครับผมนะมีแบบเงินวงเงินในการหมุนเวียนที่ถือว่าเยอะมากมหาศาลมากกับตัวมาเป็นเงินการพนันที่แบบว่าเกิดขึ้น บางรายเสียในแบบเรียกว่าจำนวนเงินที่แบบว่ามาจากการพนันเนี่ยเกือบล้านดอลลาร์เลยก็มีนะครับผมกับตัวมาเป็น Kick ที่เกิดขึ้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากผมพูดตรงๆ เพราะว่าคือมันจะกลายเป็นว่าในอนาคตเนี่ย Kick จะกลายเป็นเว็บไซต์สตรีมมิ่งโปรโมทเว็บพนันแบบเรียกว่าทางการที่สุดอะเออทางการที่ว่าคือไม่ได้ถูกกฎหมายนะครับผมแต่ว่าเป็นแบบเว็บที่สามารถเอาสตรีมเมอร์ที่คุณรู้จักนะมาเล่นการพนันโดยที่ไม่ผิดอะไรได้ครับโดยที่เว็บแม่งไม่แบนด้วยเลยด้วยครับ get ปะเลยกลายเป็นว่านั่นแหละฮะและยิ่งมีเรื่องราวของตัวออกมาเป็นแบบเรียกว่า pool and hot tub ด้วยก็เลยกลายเป็นว่านั่นแหละครับผมนะก็มีเรียกว่าคอนเทนต์ที่เป็นในกึ่งกึ่งล่อแหลมที่ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมล่ะครับผมนะเออผมก็เปิดหมดไม่ได้นะเพราะเดี๋ยว YouTube จะฆ่าผม เลยกลายเป็นว่าก็นั่นแหละนะครับผม Kick Kick เป็นเว็บไซต์ที่ถือว่าค่อนข้างที่จะมากเห็นไหมเห็นไหมมีตัวออกมาเป็นมาแล้วครับไอโพเซดอนคนนี้ดังมากนะครับผมนะนี่ฮะมาที่ตัวออกมาเป็นไทยใช่ไหมไทย ไอ อาร์ แอล นะครับผมนี่ไงฉะนั้นแล้วนะครับเพราะว่ามีประเด็นนะไอโพเซดอนเนี่ยนะครับเป็นคนที่มีประเด็นเพราะว่าโดนตำรวจสั่งฟ้องนะครับโดนตัวมาเป็นจะเรียกว่าเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ห้างร้านเนี่ยก็คือว่าฟ้องร้องในเชิงที่บอกว่าทำให้เกิดความเสียหายทางด้านของธุรกิจหรืออย่างไรละกันนะตรงนี้ใช่ไหมล่ะครับผมนะเนี่ยนะบางกอก ไอ อาร์ แอล ก็คือมา stream แบบเปิดกล้องเหมือนกับเวลาผมไปแบบงานมารุยะเวลาไปเนี่ยครับผมอีตานี้ก็คือเป็นกรณีเดียวกันเลย ก็คือเป็นกรณีที่ว่าแบบก็นั่นแหละนะครับก็มา stream แล้วสร้างความเดือดร้อนมาเปิดกล้องแบบก่อกวนหรืออะไรต่างๆที่เยอะมากนะครับผมนะนั่นแหละครับผมนะจอห์นนี่โซมาลีแล้วก็อื่นๆมากมายด้วยถูกไหมล่ะครับผมที่แบบว่าก็คือเป็นคนที่แบบว่า
ผมเจอคนถ่ายในพัทยาบ่อยมั่งครับนั่งรถก็เห็นแต่คนอัดคลิปในนั้นก็มีคน
คือโด่งดังเป็นที่รู้จักจากกรณีของตัวมาเป็นคลิปที่ก็คือว่ามาก่อกวนในตัวมาเป็นแบบเรียกว่าแบบประเทศในแถบตัวมาเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คือถือว่าแบบสร้างความรำคาญแบบที่มันเยอะมากเลยมากแล้ว เป็นการแบบหาแสงหาคอนเทนต์ที่พูดตรงๆนะครับไอ้ stream อย่างเงี้ยคือเราอาจจะฟังดูขำเราอาจจะฟังดูแล้วแบบว่าแบบโอ้อย่าไปคิดอะไรกับมันมากเลยยังไงอะแต่อย่าลืมนะครับว่าเวลาทำอะไรแบบนี้แล้วมันออกไปปุ๊บเนี่ยภาพลักษณ์ที่มันเสียไอตัวสตรีมเมอร์ก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าคนที่เสียหายที่สุดก็คือตัวของแบบเป็นภาพลักษณ์ของประเทศนะครับผมที่แบบว่าก็ทำให้การท่องเที่ยวเรากลายเป็นการท่องเที่ยวแบบป่าเถื่อนแบบที่มันมากไปกว่าเดิมอ่ะที่มันออกกล้องหรืออย่างนี้ถูกไหมล่ะครับผมนะคือ Twitch น่ะมันมี policy ที่ห้ามทำอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเลือดออกในไลฟ์หรือยังไงก็คือว่าแบบจะเรียกว่าไงเลยนะเรื่องออกในไลฟ์ก็ สามารถ stream ต่อได้เลยได้ Kick ก็ไม่แบน Kick ก็ไม่อะไรด้วยถูกป่ะล่ะฮะทั้งที่มันเป็นความรุนแรงในการออกไลฟ์เลยนะแบบนี้แต่ว่านั่นแหละ violence ตรงนี้ก็สามารถ stream ได้อิสระเลยนะครับผมชิลๆสบายๆใช่ไหมครับผมนะตรงนี้นะฮะคือคือผมอะไม่ได้กังวลพวกตัวมาเป็นต่างชาติกวนส้นตีนอย่างนี้หรอกแต่ว่าผมมากังวลกับเรื่องของนี้มากกว่าไงผมกังวลกับเรื่องของตัวมาเป็นจะเรียกว่าไงนะไอประเภทที่แบบว่าแบบเป็นแบบสตรีมเมอร์ที่ก็มาก่อกวนมาทำผิดกฎหมายอ่ะมามาแบบอะไรต่างๆนานาถูกปะแล้วทีเนี้ยก็คือว่าไอ้พวกนี้ก็คือจะเป็นพวกที่เหมือนกับประมาณว่ามาสร้างความเดือดร้อนภายในตัวมาเป็นประเทศประเทศนั้นๆนะเพื่อที่ต้องการที่จะหาคอนเทนต์หาแสงอ่ะแล้วกลัวว่าถ้าทำอะไรแบบนี้ดังอ่ะแล้วในอนาคตอ่ะจะมีพวกเหี้ยๆครับที่บอกว่าขอโทษนะอันนี้พูดแรงๆหน่อยนะครับคือจะมีคนที่จะมาลอกเลียนแบบอ่ะแล้วทำในลักษณะของการหาแสงแบบเดียวกันอ่ะเพราะว่ามองว่ามันเป็นความสนุกมันเป็นคอนเทนต์มันเป็นอย่างนี้ถูกไหมแล้วมันได้ยอดวิวไงคนชอบดูคนตีกันก็เลยกลายเป็นว่าต้องทำในลักษณะที่เหมือนกับประมาณว่าแบบเออทำในลักษณะคล้ายๆกันคือว่ากูก็ต้องแบบทำเหมือนเหมือนกันหรืออย่างนี้ถูกป่ะคือก็จะมาแบบต่อยตีทะเลาะวิวาทหรืออะไรนู่นนี่นั่นกันอ่ะใช่ไหมล่ะฮะ IShowSpeed เนี่ยกลายเป็นเด็กดีไปเลยถ้าเทียบกับพวกนี้ใช่ไหมฮะ IShowSpeed อะทำบางอย่างได้ทำบางอย่างไม่ได้เพราะว่ามันเป็นข้อจำกัดของตัวเว็บไซต์ไงเว็บไซต์มันคอยกรองในเรื่องราวของตัวมาเป็นแบบมีกฎชุมชนมีความเหมาะสมในด้านของการ stream แล้วก็มีแบบเป็นลักษณะของการบล็อกการอะไรได้อยู่ถูกป่ะเพราะว่าผมเข้าใจว่าหลายๆคนอ่ะที่แบบว่าเป็นเด็กดื้อของ Twitch อ่ะที่ Twitch แบนบ่อยอ่ะแล้วเขาก็จะพูดประมาณว่า Twitch เป็นเว็บไซต์ที่ก็คือว่าไม่สามารถที่จะสร้าง freedom of speech ก็คืออิสรภาพในการที่จะแสดงความเห็นได้ฉะนั้นเนี่ยพอ Twitch ไม่สามารถที่จะสร้างอิสรภาพในการแบบที่จะสามารถแบบพูดเพื่อแสดงความเห็นได้อะไรได้ก็เลยกลายเป็นว่าแบบพวกนี้ก็จะโดนแบนอยู่บ่อยๆเพราะชอบทำคอนเทนต์สุ่มเสี่ยงครับผมประมาณนั้นอ่ะเอออย่างเช่นคอนเทนต์ที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์คอนเทนต์ที่มีแบบเป็นแบบ explicit content explicit content คือเป็นคอนเทนต์ประเภทที่แบบว่าแบบอาจจะมีความโป๊เปลือยอาจจะมีความล่อแหลมซึ่งหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ Twitch ในเชิงประมาณว่า Twitch เนี่ยเออในเรื่องของความล่อแหลมหรือยังไงเนี่ยบางช่องมันก็ต้องยอมรับว่ามันล่อแหลมจริงนะครับผมเออล่อแหลมแบบสุดๆเลยแหละแล้ว Twitch ก็พยายามที่จะจำกัด rate ในการดูหรือแม้แต่ว่าบางทีก็คือต้องแบนเพราะว่าไม่งั้นแล้วอ่ะมันก็จะแบบไม่นี่เกินไปเนาะมันจะไม่มีแบบเป็นข้อแบบไอ้เนี้ยนะ มันจะแบบกลายเป็นว่าทุกคนจะทำอะไรก็ทำไงแต่ทีนี้ประเด็นคือว่าแบบมันมีลักษณะของการแบนในรูปแบบที่มันจะเป็นการแบนแบบมั่วอ่ะเป็นการแบนมั่วเป็นการแบนแบบไม่มีมาตรฐานคือว่าบางช่องอ่ะทำแบบนึงอ่ะโดนแบนไปเลยและโดนแบนนานด้วยแต่บางช่องทำไปแบบนึงก็อาจจะไม่โดนหรือว่าอาจจะโดนน้อยกว่ามันมีความเหลื่อมล้ำในการแบนอยู่เลยอยู่เพราะเข้าใจว่าแบบ mod มันมีหลายคนนะครับผมนะเออ mod Twitch มันเยอะเพราะ Twitch มันเป็นเว็บใหญ่ไงแล้ว mod แต่ละคนอ่ะมีแนวคิดในการทำงานที่มันไม่เหมือนกันพอแนวคิดในการทำงานมันไม่เหมือนกันมันเลยกลายเป็นว่าทำให้แบบมาตรฐานของการแบนมันมั่วกับ Twitch นะครับผมคนก็วิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้กันแล้วก็บอกว่าแบบมันเป็นเว็บไซต์ที่แบบจริงๆมันแบนเยอะมันแบบเรียกว่าลำเอียงมีลักษณะของการที่ว่าจะไปแบนตัวมาเป็นแบบเรียกว่าเออช่องที่ตัวของ mod ก็คือตัวของแบบเป็นแอดมินอ่ะมีปัญหา moderator ครับผมของ Twitch มีปัญหา แล้วก็คือจะให้บางช่องอยู่รอด ทั้งที่จริงก็ทำผิดกฎในลักษณะคล้ายๆกันทำให้สุดท้ายสุดเนี่ยตัวของแบบเป็นแบบ Twitch ก็คือเป็นบริษัทที่ถูกแบบเรียกว่าไงนะวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ เรื่องของการแบนที่มันไม่มีมาตรฐานหรือไงถูกปะล่ะแต่ถามว่ามีการคุมคอนเทนต์หรืออะไรไหมมีมีการคุมคอนเทนต์ในระดับหนึ่งพอสมควรกับตัว Twitch ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ ดี เอ็ม ซี เอ หรือแม้แต่ว่าเป็นเรื่องของแบบเป็นกฎเกณฑ์ของมาเป็น explicit content อะที่แบบว่าไม่สามารถมีเซ็กออกไลฟ์ได้ ไม่สามารถที่แบบว่าทำให้แบบเป็นคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาความล่อแหลม ในเชิงความรุนแรงคือพูดง่ายๆว่าจะทำแบบ Kick อะที่มันเป็นแบบเทรนด์ตัวนี้ไม่ได้ไง ที่เป็นเทรนด์ในการมาก่อกวนตัวมาเป็นจะเรียกว่าไงนะคนในต่างประเทศตรงนี้มาทำเป็นไลฟ์ ไอ อาร์ แอล แล้วก็หลังจากนั้นก็คือว่าไปสร้างภาระไปสร้างปัญหากับตัวมาเป็นคนบริเวณโดยรอบหรือยังไงถูกไหมล่ะครับผมนะเนี่ยนะครับผมไปแบบเรียกว่าแบบทำลายระบบนิเวศไปแบบเรียกว่าพยายามที่จะหาแสงให้ได้ครับถึงเวลานั้นใช่ไหมผู้เปิดแพลตฟอร์ม Twitch ใน YouTube ไม่ผิดกฎแล้วหรอครับผมเหมือนผมจะได้ว่า YouTube เคยมีกฎห้ามเปิดแพลตฟอร์มอื่นตอนไลฟ์ใช่ไหมเอ่อหมายถึงห้ามไลฟ์ซ้อนครับ อืมนะครับผม แต่ว่าจริงๆ YouTube ไม่มีอย่างนั้นครับ YouTube ไม่ได้คิดมีแต่ Twitch ที่คิด เพราะว่ามันเป็นแบบเรียกว่าเขาเรียกว่า policy ของ Twitch เพราะว่า Twitch เนี่ยเออเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังนิดนึงอ่ะเนาะเผื่อเขาไม่ get คือว่า Twitch อะครับ Twitch กับ Kick เนี่ยมันจะไม่เหมือน YouTube คืออย่างงี้ Twitch Kick Facebook นะครับผม จะเป็นในแง่ที่ว่าเวลาคุณจะเป็นแบบสตรีมเมอร์ที่แบบว่าคุณอะเรียกว่าถ่ายทอดสดอย่างเงี้ยเปิดกล้องอย่างงี้ถูกปะมาพูดบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยแหละ แล้วได้เงินอะมันต้องทำเป็นลักษณะของสัญญาครับผม เป็นสัญญาแบบเรียกว่าทำให้กับบริษัทที่ชื่อว่าแบบเว็บสตรีมมิ่งนั้นๆอะทำให้กับบริษัท Twitch ทำให้กับตัวออกมาเป็น Kick ทำให้กับตัวออกมาเป็น Facebook ครับ ก็คือว่าต้องมีจำนวนในการไลฟ์ต้องมียอดในการแบบเก็บชั่วโมงในการไลฟ์ต้องมีเรื่องราวของการแบบเรียกว่าทำตาม policy ทำตามกฎที่ตัวออกมาเป็นบริษัทออกมาครับผม แล้วมีการจับจำหน่ายตัวออกมาเป็นตัวเงินอีกทีหนึ่งไง Twitch ก็คือจะโดนแบบวิจารณ์เรื่องนี้เยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเข้าใจว่า policy ของการที่จะรักษา partner กับ Twitch อะนะครับผม ถ้าจะรักษา partner กับ Twitch ให้ได้อะต้องมีจำนวนในการไลฟ์ที่ถือว่าแบบเยอะมากนะครับ แล้วเข้าใจว่าแบบถ้าเกิดว่าแบบขาดไปเพียงแค่วันใดวันหนึ่งอะสัญญาจะยกเลิกได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องยื่นสัญญาใหม่ระยะเวลาที่มีการยื่นสัญญาใหม่จะไม่ได้เงินด้วยนะครับผม มันจะไม่เหมือนกับตัวของมาเป็น YouTube ไง เพราะว่าถ้าเป็น YouTube อ่ะก็คือว่ามันไม่จำเป็นต้องมานั่งคิดเรื่องนั้นนะครับผม เพราะว่า YouTube มันคิดเป็นในลักษณะที่แบบว่าเป็น Google AdSense เออ ก็คือว่าสามารถทำแบบให้ Google อ่ะโอนเงินแล้วก็เราทำบัญชีเองได้ หรือไม่ก็ทำผ่าน partner ซึ่งส่วนใหญ่ partner จะไม่บังคับ partner ก็คือว่าจะแบบเรียกว่าไงนะ เราทำมากเราก็ได้มากเราทำน้อยเราก็ไม่ได้เลยเลย อะไรประมาณนั้นนะครับผม เออ Facebook ก็จะเหมือนกับ Twitch คือว่ามีสัญญา ถ้าเกิดว่าแบบทำไปปุ๊บอะแล้วสมมติว่าแบบ live stream ไม่ถึงชั่วโมงตามที่กำหนดยังไงเนี่ยก็อาจจะถูกยกเลิกสัญญา ช่วงระหว่างที่ยกเลิกสัญญาไม่สามารถหาเงินจากตัว streaming platform ได้ คือพูดง่ายๆว่าโฆษณาน่ะ run ในตัวของช่องคุณน่ะแต่โฆษณานั้นน่ะเป็นโฆษณาที่ก็คือว่าไม่สามารถที่จะทำรายได้ได้อะไรได้นะครับ แล้วข้อเสียใหญ่มากเลยนะครับของตัว Twitch ตอนนี้เพราะเขาวิจารณ์กันเหมือนกันว่า Twitch โฆษณาค่อนข้างจะ bullshit เพราะว่าโฆษณาใน Twitch มันเยอะมากครับ มันเยอะเวอร์เลยอะจนกลายเป็นว่า พอโฆษณามันเยอะตรงนี้ปุ๊บอะคนเลยย้ายไปหาตัวมาเป็น Kick มากขึ้น เพราะว่าตัวของ Kick เนี่ย โฆษณามันน้อยกว่า โฆษณามันแบบเรียกว่าแบบมันไม่ได้แบบต้องแบบเอามาใส่ยัดแบบตลอดเวลาแบบเหมือนกับ Twitch เพื่อให้ความอยู่รอดอะแต่ทีเนี้ยมันก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าหลายคนก็มองประมาณว่าเว็บไซต์อะที่แบบว่าสตรีมมิ่งเหี้ยอะไรก็ได้อะแล้วไม่ผิดกฎบ้าอะไรเลยเว้ยแล้วแบบสามารถที่จะทำอะไรก็ได้โดยไม่มีโฆษณาขัดอยู่เรื่อยๆอะเออหาเงินจากไหนนี่อย่างงี้ถูกปะ Kick อะทำสัญญากับสตรีมเมอร์แล้วจ่ายแล้วจ่ายเงินให้แบบไหนอย่างไร เพราะว่าสตรีมเมอร์ที่จะมาทำใน Kick แล้วได้เงินก็ต้องทำสัญญากับตรงแบบ Kick นะครับเหมือนกับ Twitch นั่นแหละนะครับผมประเด็นคือโฆษณาไม่ได้เยอะแต่ว่าทำเงินได้ด้วยอ่ะเออทำไมถึงทำเงินได้ทำไมสามารถที่ผูกมาตัวมาเป็นสตรีมเมอร์ได้เลยได้ทำไมสามารถทำเป็นตัวมาดีลกับตัวมาเป็นแบบ เอ็กซ์ คิว ซี ได้นะครับผมจำนวนร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถึงเวลานั้นนะฮะเขาว่ากันว่าอย่างนี้นะอันนี้เป็นข่าวลือนะครับแต่ว่าทุกคนดูจากตัวมาเป็นแท็กที่ชื่อว่าตัวมาเป็นเนี่ยเนาะแท็กสล็อตคาสิโนทุกคนก็น่าจะเข้าใจ คือว่าตัวของมาเป็นแบบ Kick เป็นเว็บไซต์ที่ก็อย่างที่ว่าไปครับมันมีดีลมันมีความเกี่ยวข้องกับตัวมาเป็นเว็บการพนันพอมันมีความเกี่ยวข้องกับตัวมาเว็บของการพนันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ว่ากันว่าเกี่ยวข้องกับตัวมาเป็นเจ้าสัวบางคนด้วยที่เป็นเจ้าสัวที่ทำธุรกิจที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายนะครับแล้วตัวมาเป็นจะเรียกว่าไงนะธุรกิจตรงนั้นอ่ะไม่ได้อยู่ภายในตัวมาเป็นขอบเขตของประเทศตะวันตกหรือแบบเป็นในเนี่ยเนาะประเทศที่เรียกว่าแบบมีบริการ streaming service นะครับผมอย่างเช่นตัวมาสหรัฐอเมริกาที่มีบริษัทใหญ่ก็คือ YouTube กับ Twitch ตั้งอยู่ตรงนั้นถูกไหมนะครับผมอ่าเลยกลายเป็นว่าทำให้ตัวของ Kick เนี่ยก็คือสามารถหลบเลี่ยงแบบอะไรหลายๆอย่างได้ในเรื่องของตัวเงินแล้วก็อะไรต่างๆมากมายส่วนที่สุดเนี่ยทำให้ตัวเว็บไซต์เนี่ยมีตัวเงินในการหมุนเพื่อแบบเขาเรียกว่ายังพอที่จะอยู่รอดได้อยู่อะครับผมกฎ policy หรือต่างๆนานา Kick ก็จะเปิดตัวเองมาโดยบอกประมาณว่าตัวเองเป็นเว็บไซต์ที่ก็คือว่าให้ให้อิสระกับสตรีมเมอร์สูงมากคือสตรีมเมอร์จะทำอะไรก็ได้นะครับผม เอ็กซ์ คิว ซี เข้าไปวันแรกเขาจะเอาไปดูอนิเมะแบบในนี้เลยฮะเออก็เปิดดูแบบเต็มๆอ่ะโดยที่ไม่กลัว ดี เอ็ม ซี เอ โดยที่ไม่กลัวลิขสิทธิ์เลยด้วยซ้ำอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า Kick ยังไม่โดนฟ้องหรือเปล่าก็เลยกลายเป็นว่าแบบทำให้ตอนนี้ยังมีอิสระอยู่แต่ว่าถ้า Kick เริ่มโดนฟ้องกับ Twitch เนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะ Twitch ช่วงหนึ่งมันก็มีอิสระอย่างนี้เหมือนกันครับก็สามารถ stream บ้าอะไรก็ได้แต่ว่าคือ Twitch รู้สึกว่าก็ต้องเลิกเพราะว่าโดนฟ้องไงครับเพราะว่าแบบมันมีประเด็นว่าแบบเออเนี่ยคุณให้อิสระกับสตรีมเมอร์คุณมากเกินไปแล้วสตรีมเมอร์ของคุณเนี่ยคิดจะ stream อะไรก็ได้จนกลายเป็นว่าสุดท้ายสุดเนี่ยพอคิดที่จะ stream อะไรก็ได้ปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่านั่นแหละนะครับผมทำให้แบบว่ามันมีการละเมิดแบบ ดี เอ็ม ซี เอ ทำให้มันมีการละเมิดตัวมาเป็นกฎในการแบบเรียกว่านำข้อมูลลงในโลกออนไลน์หลายๆครั้งและทำให้หลายๆประเทศอ่ะจำเป็นที่ต้องแบน Twitch เพราะว่าถ้าไม่แบน Twitch ก็กลายเป็นว่าสตรีมเมอร์ก็จะปล่อยเนื้อหาให้ตัวของคนในประเทศได้ดูอะไรก็ไม่รู้อะซึ่งบางทีมันผิดกฎหมายภายในประเทศนั้นอะแล้ว Twitch พอไม่สามารถที่จะแบบเรียกว่าแบบเออเปิดแบบเป็นแบบเว็บไซต์โดเมนในประเทศตรงนั้นได้ก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในเชิงประมาณว่าแบบทำให้ขาดรายได้อย่างนี้ไปถูกไหมล่ะครับผมนะฉะนั้นแล้วนะครับก็นั่นแหละนะฮะเรื่องนี้ก็คงต้องรอดูกันไปกับเรื่องของตัวออกมาเป็นแบบดีลของ Kick หรืออะไรต่างๆนานาด้วยอะแต่เรียกได้เลยว่าแบบเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบดูแล้วแบบผมผมส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยผมรู้สึกว่าแบบการที่ตัวมาเป็นสตรีมเมอร์ใน Kick ก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยครับเนี่ยมาทำเป็นภาพประมาณว่าแบบจะเนี่ยไปก่อกวนเขาอ่ะคือยังไงตัวเองก็ผิดแล้วล่ะแต่คนดูบางคนอ่ะมันไม่แยกแยะหรอกคนดูบางคนก็คือว่าแบบมันก็เป็นในลักษณะที่ว่าแบบเนี่ยคือแบบเหมือนกับเน้นเป็นลักษณะของตัวมาเป็นได้คอนเทนต์ แล้วกลายเป็นว่าแบบถ้าทำอย่างเงี้ยมันได้แสงปุ๊บอะเดี๋ยวอนาคตอะตัวมาสตรีมเมอร์คนอื่นๆอะก็จะคิดแบบเดียวกันเหมือนกัน แล้วก็แห่มาที่ประเทศไทยแล้วก็มาก่อกวนอย่างเช่นตัวแบบมาก่อกวนตัวมาเป็นกระเทยมาก่อกวนตัวมาเป็นสาวประเภทสองหรือแม้แต่ว่าแบบมาก่อกวนคนที่อยู่ในบริเวณแถวนั้นนะครับผมชวนตีชวนทะเลาะหรืออะไรอย่างงี้ถูกปะล่ะครับพยายามจะแกว่งตีนะอะแกว่งเท้าหาเสี้ยน เลยกลายเป็นว่าก็นั่นแหละครับจะสร้างวัฒนธรรมในการสตรีมมิ่งที่แบบว่ามันแบบห่วยแตกมากเลยมากถูกปะล่ะ Kick มันเป็นช่วงตั้งต้นไงพอ Kick มันเป็นช่วงตั้งต้นอยู่ก็เลยกลายเป็นว่านั่นแหละนะครับผมช่วงตั้งต้นตรงนี้มันก็เป็นจุดที่แบบตัวของมาสตรีมเมอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยยังคงทำอะไรอิสระได้อยู่แหละแต่อย่างที่ผมบอกไปอ่ะถ้าเป็นในภาพที่เริ่มโดนฟ้องกันหนักขึ้น ถ้าเป็นในภาพที่แบบว่าเริ่มมีลักษณะของการที่ว่าแบบตัวของเว็บไซต์แพลตฟอร์มก็คือว่ามันเป็นภาพของจุดที่ว่าแบบเนี่ยคือพอสตรีมมิ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้ปุ๊บอะมันโดนฟ้องเรื่องของมาเป็นคอนเทนต์เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมโดนปิดกั้นในบางประเทศใช่ไหมล่ะครับเพราะว่ามันมีเนื้อหาที่มันผิดกฎหมายเนี่ยอย่างบ้านเราเนี่ยก็เสียวนะว่าแบบจะไม่สามารถดู Kick ได้ในอนาคตอาจจะโดนแบน ไอ พี นะเพราะว่ามันมีเรื่องของมันเป็นนี่ไงการพนันหรืออะไรอย่างนี้ถูกปะล่ะครับแต่ก็ไม่แน่ก็อาจจะปล่อยก็ได้ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าในบ้านเราก็มีนี่อยู่เหมือนกันใช่ไหมแต่ <laughs> แต่ก็นั่นแหละนะครับผมนะเออไม่แน่เหมือนกันอ่ะแต่บางประเทศถ้าเกิดว่าซีเรียสเรื่องของมาเป็นกฎหมายการพนันเลยก็อาจจะแบนเลยนะครับผมตรงนี้ซึ่งถ้าถูกแบนเมื่อไหร่ปุ๊บก็เดี๋ยวต้องมาลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแล้วกันใช่ไหมล่ะครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่าก็นะเออนี่เป็นการผิดกฎหมายมาตรงๆอ่ะมันเป็นแบบจะเรียกว่าแบบธุรกิจที่มันไม่ได้อยู่ในระบบกฎหมายอ่ะมันเป็นธุรกิจที่แบบว่าก็คือว่าอาจจะบอกได้ว่าเป็นใต้ดินก็ได้ ถ้าเกิดว่ามองในภาพแบบนี้ถูกไหมล่ะครับ ช่วยกันในการโปรโมตตัวของแบบเป็นเรียกว่าการพนันแบบที่มันผิดแบบไอ้นี่เนาะที่เป็นการพนันที่รัฐไม่ได้รองรับหรือเลไว้อะเลยกลายเป็นว่าก็นั่นแหละนะครับนะตรงนี้ คือประเทศตัวเองหาคอนเทนต์ไม่ได้มีกฎหมายอะก็คือแบบจะเรียกว่ามันเป็นแบบจุดที่ว่าสามารถโดนฟ้องร้อง แล้วแบบว่ามันขึ้นคดีความมันขึ้นศาลในประเทศได้ไง แต่ว่าถ้าเป็นในกรณีของต่างประเทศปุ๊บอะมากสุดมันก็แค่โดนยกเลิกพาสปอร์ตอะมันก็ที่ตัวแบบไอโพไซดอนโดนถูกปะล่ะที่ไอโพไซดอนก็คือว่าแบบมาก่อกวนในตัวมาเป็นห้างร้านตรงนี้ถูกป่ะมันในโรงแรมอ่ะก่อกวนในตัวโรงแรมตรงเนี้ยแล้วทีนี้พอไปก่อกวนในโรงแรมปุ๊บเนี่ยก็โดนตัวเจ้าของร้านเขาฟ้อง เพราะว่าแบบก็คือว่าทำให้แบบภาพลักษณ์ของร้านเขาเสียหายมากทำให้ภาพลักษณ์ของเขาก็คือว่ากลายเป็นภาพลักษณ์ที่ก็คือว่ามันนี่นี่ไงฮะมันแบบเสียแบบในจุดที่ว่าคุณจะสามารถมาแก้ผ้าในร้านเขายังไงก็ได้ คุณสามารถมาทำแบบเป็นคอนเทนต์อะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวกลัวว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัวสตรีมเมอร์ปัญญาอ่อนใน Kick เนี่ยก็คือคิดแบบเดียวกัน แล้วก็แห่มาแบบทำลักษณะแบบเดียวกันในตัวมาเป็นแบบเรียกว่าโรงแรมตรงนี้ด้วย เลยกลายเป็นว่าก็มีการฟ้องร้องกันอะไรกัน แต่ว่าเข้าใจว่าเห็นไหมล่ะ มากสุดก็คือว่าแค่แบบโดนยกเลิกพาสปอร์ตแต่ว่าทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ไง เพราะว่าทำในต่างประเทศอะครับผมก็คือคุณก็อาจจะโดนแบบเรียกว่าแบบแบนไม่เข้ามาในประเทศไทยหรือว่าทำหลายสิ่งหลายอย่างในประเทศไทยไม่ได้มันก็แค่นั้นอะแต่ว่าไม่ได้โดนในเรื่องของมาเป็นแบบเรียกว่าคดีความอย่างเช่นตัวมาเป็นการหมิ่นประมาทหรืออะไรเงี้ยฮะคือไม่โดนเออแต่ว่าแบบที่โดนก็คือโดนแค่นี้เฉยๆโดนแค่แบบเป็นจะเรียกนะ assault อะไรทั่วไปอะ ไม่ได้โดนเป็นภาพที่แบบว่าเป็นแบบคดีความร้ายแรงทำให้ธุรกิจเสียหายหรืออย่างเงี้ยเป็นการฟ้องร้องด้านหน้าของนี่หรือยังไงถูกปะล่ะครับผมนะคือเดี๋ยวพอคนเยอะก็เดี๋ยวเริ่มจำกัด rate อ่ะนี่เป็นเรื่องปกติแล้วล่ะครับผมนะอืมเพราะตอนนี้มันเป็นช่วงตั้งต้นไงมันยังไม่มีคนฟ้องร้องกับตัวเว็บไซต์โดยตรงอ่ะแต่ถ้าโดนฟ้องร้องโดยตรงก็อาจจะนี่ก็ได้ครับก็อาจจะเริ่มแบบเรียกว่าเพลาๆบ้างอะไรบ้าง Twitch สมัยก่อนก็แบบเรียกว่าแบบบ้าบอเหมือนกันนะแต่ว่าพอโดนฟ้องเยอะๆก็ต้องแบบจำกัดหรืออะไรอย่างงี้เหมือนกันใช่ไหมเพื่อความอยู่รอดเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยประเทศนั้นๆอาจจะไม่ฉายประเทศที่แบบว่าแบบจะเรียกว่าฟ้องร้องหรือยังไงก็คือว่าจะไม่สามารถให้แบบ Kick คือสามารถให้ตัวเว็บไซต์สตรีมมิ่งอ่ะสามารถไปออกอากาศในตัวประเทศนั้นได้ก็คือจะมีการบล็อก ยู อาร์ แอล อย่างงี้ถูกปะล่ะครับผมนะเว้นแต่ว่าจะกลายเป็นแบบเรียกว่าผันตัวเป็นเว็บเถื่อนไปเลยก็คือเป็นในลักษณะที่ว่าแบบนี่ไงฮะผันตัวเป็นเว็บเถื่อนที่ว่าคือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูคือคุณต้องมุด วี พี เอ็น ดูเอาหรือแม้แต่ว่าคุณก็ต้องแบบเรียกว่าทำเป็นลักษณะแบบ dark web อะไรอย่างงี้ถูกปะล่ะฮะเออคือรัฐบาลทั่วโลกกับแบนหมดแต่ว่าตัวมาเป็นเว็บไซต์ก็คือว่า อิสระทำอะไรก็ได้หรือยังไงละกันนะถึงเวลานั้นแล้วครับผมนะอืมเนี่ยเดินโดนยึดพาสปอร์ต